สวัสดีทุกคนนะคะ ได้เวลาเป็นลาวพัฒนาแล้วนี่นะคะลาวพัฒนา <coughs> ลาวพัฒนารอบที่ผ่านมาดูเองเลยค่ะว่าจะมายังไงเนาะ มาสองเก้าเลยนะคะ มาสองเก้าอย่างนี้เลยแล้วก็มานี่ นะคะนะคะอ่ะ ก็คือมานะคะได้บนล่างเลยเก้า นะคะเก้ากับสองคือคือได้บนล่างถ้าใครรูดนะ อืม นะคะไป รอบใหม่ค่ะ รอบใหม่ได้หนึ่งสามศูนย์หกนะทุกคน เจาะไปเลยค่ะ อืมศูนย์สาม ศูนย์เก้าค่ะ กันหกสองไว้หน่อยนะทุกคน หกสองเก้าเนี่ยกันไว้หน่อย นี่นะคะคือตัวเน้นนะแค่นี้เอง หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดสามสองสามหกสามเก้า แล้วก็ศูนย์ ศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้านะคะแล้วก็หก หกสองหกห้าหกเก้าตรงนี้นะคะทุกคนเด่นสองห้าจบ ใครไปตัวเด่นสองหนึ่งสองห้าสองแปดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดนะ สองหนึ่งสองห้าสองแปดห้าหนึ่งห้าสี่ห้าแปดค่ะถ้าใครไปตัวเด่นนะ ประมาณนี้นะนี่จับสามตัวนะทุกคน เนี่ย ประมาณนี้เลยนะ ค่ะ ไม่มีอะไรแน่นอนนะลาวพัฒนานะคะลาววัดใจนะทุกคน ให้เพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ ลาวพัฒนานะคะไม่มีอะไรที่แน่นอนว่าเขาจะมานะทุกคนหรือว่าเขาจะไม่มานะคะแล้วแบบ มันอะไรยากนะทุกคนนะไม่มีสุดที่ตายตัวจ้ะโชคดีค่ะ